สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้นะครับเดี๋ยวผมมาให้ดู ศัตรูตัวฉกาจของโอเลี้ยงเลยนะครับผม นี่เลย เห็นไหม ดูโอเลี้ยง หมากับแมวไม่ถูกกันอยู่แล้วนะครับ ผมต้องฝึก ฮะเดินฮิต นู่นตัวหนึ่ง มาฮิต ต้องฝึกให้เข้ากับแมวให้ได้นะครับ เพราะแมวจรมาเยอะเหลือเกิน ฮิต เห็นไหมอยู่ใต้ท้องรถ นี่ ฮะชิด มาดู เป็นเรื่องที่หนักอกหนักใจนะครับสำหรับแมวจร นั่ง หมอบ ไม่ แมวมันก็ไม่ไปไหนนะครับ ดูมัน ไอ้นี่ก็พร้อมจะพุ่งแล้วเนี่ย ไม่ ยังไม่ ต้องดึงสติให้กลับมาอยู่ที่เรานะครับ ชิด สร้างความคุ้นชิน ระหว่างแมว กับหมา เป็นของที่ไม่ถูกกันนะครับ มาชิด ไม่ มา ชิด นะชิด ชิดมา นั่งลง คอย หมอบ หมอบเนี่ยยังมีชำเลืองไปหาดูเขาอีก อันนี้นะคือปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่ผมต้องเจอนะครับ ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือแมวจร แมวจรนะครับ แล้วตอนนี้ผม กลางคืนนี่ วิ่งกันเพ่นพ่านเลยนะ ผมปล่อยโอเลี้ยงไว้ข้างล่างไม่ได้เลยนะครับ ผมต้องเอาโอเลี้ยงขึ้นไปนอนด้วยทุกวันนะครับ พอเอาโอเลี้ยงไปนอนด้วยทุกวัน แมวพวกนี้เข้าบ้านนะ ขึ้นรถนะฮะขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าเนี่ยต้องเอาผ้าไปคลุมมอเตอร์ไซค์ไว้คลุมเบาะนะครับ เข้าไปฉี่เข้าไปอึในบ้านนะฮะตอนนี้ ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงนะครับว่าในเมื่อที่ เจ้าของบางท่านก็ปล่อยแมวออกมาเพ่นพ่านแบบนี้นะฮะ แล้วก็ยากที่จะ แก้เหมือนกันนะ เราแก้อยู่ฝ่ายเดียว ส่วนเจ้าของแมวก็คือ ไม่ได้สนใจเลยนะฮะ กลุ่มเหมือนกันนะครับ <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับให้ดู ว่าวันหนึ่งผมต้องเจอกับอะไรบ้างนะฮะศัตรูตัวฉกาจของโอเลี้ยงเลยก็คือ แมวนั่นเองนะครับ ใต้ท้องรถมืดหน่อยนะฮะเห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอเคครับผมสวัสดีครับ